สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการล่าง CH ครับผมวันนี้พบกับผมลังในเกม Mech Arena ครับ ช่วงนี้กำลังเห่อของใหม่ครับทุกคนอยากจะเล่นนะฮะแต่ก็อย่างที่ เพิ่งซื้อมาได้ไม่นานครับผมนะก็ยังไม่ได้อัพเลยครับแต่อยากจะฝึกเล่นให้มันแบบ คืออยากเล่นนะพูดง่ายๆเห่อของใหม่ครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูการเล่นกันเลยครับผมสำหรับเจ้าออนนิกครับผมนะ ออนนิกครับ ตอนแรกก็ถือว่าผมเจ้าลงเป็นตัวแรกเสมอนะครับ สำหรับเจ้าออนนิกช่วงนี้เพราะอยากเล่นนะฮะแต่เล่นมาเล่นไปแล้วบอกได้เลยว่าเดี๋ยวไปดูในคลิปครับว่าตัวที่โดดเด่นนั้นครับตามชื่อคลิปกันเลยนะกลายเป็นเจ้าเทนกูครับผมเพราะเจ้าออนนิกตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อัพเกรดมันเลยนะและปืนก็ หาที่เหมาะสมก็มันยังไม่ได้สักทีครับ เพราะตัวผมเองนั้นเก็บเหรียญนะข้อเสียของผมเลยนะครับ ก็คือการเก็บเหรียญนะครับโดยที่ไม่เอาเหรียญไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมตัดสินใจได้เมื่อไหร่นะครับผมจะเอาเหรียญมาอัปเกรดตัวใดตัวหนึ่งให้เก่งไปเลยนะ โดยที่จะไม่ค่อยหวังตัวใหม่ครับถ้ามีตัวเก่งๆไว้สักตัวแบบเน้นๆเนี่ยท่าทางจะดีฮะแต่ก็ยังทำใจไม่ได้ครับเพราะเก็บเหรียญมายาวนานอ้าวพูดปุ๊บ ออนนิกผมตายเลยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับ นี่แน่นอนครับชัดเจนครับเจ้าเทนกูครับผม มันดูเจ้าเทนกุนะผมจะเรียกเทนกุนะครับทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดแบบไม่ถูกต้องหรือว่ายังไงครับ บอกได้เลยว่าเกมนี้เจ้าเทนกุนั้นดุเดือดครับเดี๋ยวดูฮะมา โดดเข้าใส่ครับไป1ช็อตนะฮะเรียบร้อยแตกหนึ่งครับ เล่นดีนะครับเจ้าเทนกุนี่เล่นทีไรก็มันทุกทีนะครับ นี่ฮะเฮ้ย เดินเร็วด้วยนะครับพลังทำลายค่อนข้างสูงครับหุ่นแต่ละตัวของผมนั้นเลเวลไม่ได้สูงมากปืนก็ไม่ได้แรงมากนะครับ มันเป็นแค่ฝีมือเท่านั้นนะครับผม <laughs> ว่าไปนั่นเลยเพิ่งคิวไม่ได้ตัวเดียวโม้ขนาดนี้ฮะเดี๋ยวไปดูครับผมเป็นยังไง สำหรับเจ้าเทนกูของผมนะ ปึ๊บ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  ส่วนมากผมจะซื้อหุ่นออกมาครับเก็บไว้นะครับตัวละไม่กี่บาทอย่างเงี้ยช่วงลดราคานะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้อัพครับผม <laughs> แล้วเกมนี้ก็เพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นานนะแล้วได้คนขอมาครับอยากให้ stream อยากให้เล่นก็จัดให้ครับ นะจัดให้ตามความต้องการเห็นไหมฮะดูลีลาของมันซะก่อนครับเคลื่อนที่ว่องไว damage รุนแรงนะครับมีการ slow คู่ต่อสู้นะครับผมด้วยนะช่วงที่โดดลงพื้นนี่ก็เรียกว่าเล่นดีๆนี่ครบเครื่องครับนี่ฮะ ติดเอฟเฟกต์แหมเอฟเฟกต์อันนี้มันคล้ายๆเอฟเฟกต์ฟีดของทางวอลบอทเหมือนกันนะ อุ้ยยังไงครับอ้าวมีหมอช่วยครับ เรียบร้อยครับปืนโหลดมาพอดีครับผม โอ้โหเรียกได้ว่านี่ครับหลบหลีกคล่องแคล่วว่องไว อุ้ยคู่ต่อสู้มาเกิดตรงนี้นะครับผม เล่นได้ดีครับเจ้านี้ครับ ยิงยิงยังไงครับ คู่ต่อสู้นี่ถึงกับต้องหนีกันเลยทีเดียวนะ เปรี้ยงตายไหม โอ้โหไม่ตายครับเลือดเหลือนิดเดียวครับผมพระเอกของเราแลนเซอร์ นะครับเจ้าแลนเซอร์นี่ฮะ เล่นในคลองแคล่วครับและด่านนี้ครับลืมพูดถึงด่านนี้แล้วเนี่ยด่านนี้ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ยโอ้โหจัดทีเดียว2ดอกคู่ครับผมงานนี้ ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะทุกคน คลิปนี้ผมเล่นด่านนี้เป็นครั้งแรกเลยนะผมถือว่าเป็นด่านใหม่สำหรับผมเลยนะครับ เอ้ยแตกเลยครับผม มาเดี๋ยวมาต่อกันให้จบเกมนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะแถมให้อีกสักหนึ่งเกมครับเพราะว่าเกม Mech Arena นั้นค่อนข้างจบเร็วนะทุกคน นะครับเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆอาจจะดูแล้วแบบแม่เสียดายอยากดูต่ออีกหน่อยครับ ต้องให้มันได้สัก2เกมกำลังดีครับสำหรับ Mech Arena เฮ้ยตัวนี้ชื่ออะไรนะลืมชื่อแล้วเนี่ย แม่ จะใช้ปืนอาร์คทอเรนครับ เซลฟิตป่ะ ใช่เซฟิตป่ะผมถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วยนะทุกคนเพราะว่าไม่ได้เล่นมานานครับจำชื่อ ตัวละครไม่ค่อยได้นะ นี่ฮะ MVP ไปครับผม Rungch ครับผมโอ้ยนานๆจะขึ้นแท่น MVP เขาสักทีฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อให้อีกสักหนึ่งเกมนะเรียกได้ว่าเดี๋ยวตัดข้ามไปเลยครับแถมให้ครับ จะได้สนุกดุเดือดนั่นเองนะ เกมนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพากให้เลยนะ จำไม่ได้แล้วทุกคน <laughs> ว่ามันเป็นยังไงครับเริ่มต้นครับเหมือนเดิมครับออนนิกฮะ แม่ เมื่อก่อนนี้ผมนึกว่ามันจะยิงจรวดออกจากอาวุธในตัวแบบเป็นสายไปเลยนะ ถ้าเป็นยิงเป็นสายไปนี่โคตรเท่เลยนะแต่อันนี้มันยิงทีเดียว4นัดเลยครับ นะครับปืนที่แบกอยู่นะครับผมบนไหล่นะครับ มันยิงเข้าไปทีเดียว4นัดเลยนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะยิงทีละนัดแบบบุ้ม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 อะไรเงี้ยอย่างเท่ฮะ นี่ฮะ แล้วความไกลผมก็ลืมดูทุกทีว่ามันยิงได้ไกลเท่าไหร่นี่จังหวะนี้โดนครับ ตอนนี้เริ่มต้นนะครับมันเป็นหุ่นที่ใช้ปืนขนาด12ครับมันก็เลยดูเบาทุกคน ถ้าอัปเกรดข้ามขั้นไปให้เป็นปืนขนาด18หรือ20นะโอ้โห ผมคิดว่ามันต้องดุเดือดอะนะครับซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกอะผมกำลังตัดสินใจอยู่ครับ ว่าจะเอาเหรียญทั้งหมดมาลงทุนอัพดีไหมเพราะตัวนี้ผมชอบนะทุกคน เท่าที่ดูเนี่ยผมชอบมากหุ่นตัวอื่นนะครับผมชอบตัวนี้ฮะผมว่ามันดูดุเดือดดุดันดีครับ ใจคอก็อยากได้ตัวไอเนี่ยครับ รีบอกอะรีบอกก็เท่นะครับสำหรับผมก็ชอบนะรีบอกครับ นี่ฮะ เอ๊ะรู้สึกว่าเกมนี้จะอยู่ได้นานครับ สำหรับเจ้าตัวนี้จะอยู่ได้นานนะทุกทีลงปุ๊บเดือแตกเลย อะไรประมาณนี้ครับนะ ช่วงนี้ผมก็ทำการ stream ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่นะก็พยายามแบ่งวันเวลามา stream ให้ครบนะครับ เมื่อวานผมก็ stream Mini World ไปเพื่อนๆคนไหนที่เล่น Mini World หรือ อยากจะเล่นกับผมใน stream หรือชอบดูเกม Mini World ก็เข้ามาสนุกด้วยกันได้นะเข้ามาแนะนำผมได้นะครับสำหรับเกม Mini World เพราะว่ามันมีการอัปเดตใหม่อะไรใหม่ผมไม่ได้เล่นมานานครับ บางทีก็จำไม่ได้นะว่าอะไรเป็นอะไรครับ นะครับรับรองสนุกแน่นอนนะสำหรับ Mini World สมัยก่อนเนี่ยผมเล่นยาวนานเลยนะครับผม เรามาต่อครับเฮ้ยยังยิงได้เรื่อยๆครับอ้าว พอบอกว่ายิงได้เรื่อยๆปุ๊บถึงกับตายกันเลยทีเดียวฮะ อะไรกันเนี่ย แม่ ตายซะงั้นครับไปต่อครับ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ก็ความสามารถก็มันก็จะหยุดครับเนี่ยครับลบล้างครับ skill ของคู่ต่อสู้ได้นะครับแล้วทำให้คู่ต่อสู้นั้น ไม่มีกระสุนนะครับในการยิงนะ นี่ครับ จำชื่อไม่ได้นะ Guardian ป่ะ Guardian หรือเปล่า Guarditor หรือ Guardian ไม่ พูดไปแล้วก็อายครับผมเพราะว่าจำไม่ได้จริงๆนะ ตอนนี้ทีมของเรารู้สึกจะเสียเปรียบนะทุกคนแต่คู่ต่อสู้นั้นรู้สึกว่าผู้เล่นจะหายไป2ตัว2คนแล้วนะ แต่จุดของเราเสียไปอุ้ยโอ้โหจังหวะนี้ยิงไม่โดนครับเพราะโดน เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอตัวรั้วของ Panther ครับ ทำให้ยิงไม่เข้านะติดรั้วครับ ไปต่อฮะมาแล้วเซฟิตครับ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะเรื่องชื่อนะครับผม เซฟิตหรือเซฟี่อะไรสักอย่างนะครับผมนี่ครับ skill ของมันก็คือสามารถ บล็อกศัตรูได้เลยนะให้ศัตรูนิ่งอยู่กับที่นะครับ แล้วเราก็ยิงฟรีอีสปอร์ตประมาณนั้น ตอนนี้เพื่อนของเรานั้นเริ่มบุกแล้วครับผม เกมนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายนะทุกคนสายฟรีนี่อยู่ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเติมนะถ้าเราไม่อยากได้หุ่นใหม่นะครับถูกๆเอามาเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ย เห็นแล้วมันก็อยากได้หุ่นใหม่ฮะเอามาเล่นเอามารีวิวให้เพื่อนดูครับ นะจะได้ไม่เบื่อครับอะไรเงี้ย ก็จะซื้อเอาไว้ครับแต่ผมไม่เคยซื้อเติมแบบเติมให้เก่งอะไรเงี้ยไม่ได้มาซื้อเหรียญเติมอะไรเติมไม่ครับ35 บาทนานๆซื้อทีอะไรเงี้ยครับ35 บาท69 บาทนะครับแล้วแต่หุ่นนะถ้าชอบหน่อยก็จะยอมเสียสัก69อะไรเงี้ยถ้าทั่วไปก็35 บาทก็เพียงพอ นะครับก็ได้หุ่นมาเล่นแล้วและที่เหลือก็ขยันเล่นหน่อยเก็บเงินเก็บการ์ดนะครับมาอัปเกรด ก็ทำให้เล่นได้แล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ไปครับนี่เทนกูของเราออกมาช้านิดนึงครับแต่บอกได้เลยว่าพอออกมาปุ๊บก็ป่วนเลยฮะนี่ฮะบุกเข้าไปถึงในถิ่นของคู่ต่อสู้เฮ้ยบุกเข้าไปถิ่นของคู่ต่อสู้พูดแบบเหมือนแบบว่าเหมือนเทพอะครับผมแต่พอว่าคู่ต่อสู้นั้นถอยหนักครับผมแล้วก็เหลืออยู่แค่2คนนะครับนี่ฮะ จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว เรียบร้อยครับเกมที่2ชนะไปครับก็ถือว่าเป็นการชนะต่อเนื่อง แล้วก็ติดชาร์ต MVP ด้วยนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกแล้วก็ชอบนะครับ การเล่นสนุกๆแบบนี้ครับ แล้วก็มาร่วมเล่นกันใน stream เหมือนกันเช่นเคยได้อีกนะครับผมสำหรับเกมนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม